สิแก้ให้มามามา บ่บ่บ่แยบบ่แยบบ่เพิ่นสิแยบว้าวไวแท้เด้ <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยไปแล้ว โอ้ยได้กินอยู่บ่บัดนี้ขอบใจแม่ตู้ใจดีอยู่ที่ซื้อเบียร์ให้เอ้นางน่ะซอยงานเอ้นางนะ
จับใจตู้แบเจียน
โดยขอบใจเด้อตู้
จับใจตู้
ที่ช่วยซื้อเบียร์
ตู้ ตู้ตู้เบ
ซอยงานอันสาวนาง
เจ้า นาง
ขอให้ตู้อยู่ดีมีแฮ
ตู้ดีไปนั่น
ง อายุมั่นขวัญยื
ได้ไปจุดนู
น เป็น้โฮมโฮโฮมให้ให้ลูกให้หลานเด้อ
น จะดูจะตู้ทานเด้อ
สาธุสาธ
จะซื้อ
ุ อ้าวบาดนี้โอ้เก่งพี่น้องเลย สาวน้อยเพิ่นนบมืออวยพรให้มีตู้อย่างดีเลย
น้ำมันไต
หืม
กินน้ำมันไต
มันเป็นไข่บ่
มัน มันไตเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้เป็นไข่เอะๆเลย อืมพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปออกมา สาวน้อยเปิดห้านมือนี่พี่น้องเอ้ย เปิดห้านกับประเดิมเองก่อนเลย
โอ้
แต่
โอ้
คือมาขายดีแท้
บ้า
อันใดบ่กินอันใดกินได้กับอันใดกินบ่ได้
บุกินอะไรนะ
อันนี้มันยังอันนี้นะ มันยังอันนี้
บุกินอะไรนะ
บ่กินก็ยาบ่นี่นะ มันเป็นหยัง
ลุงจิ้ม ดอยนี่นะ
ยาบ่นี่นะตัวนี้จ้ะตัวนี้กินได้บ่ตัวนี้
อืม กินได้
กินได้สิมึงดู ใช่ปะ อืม คือประเดิมแต่เศร้าแท้เปิดคลิปออกมาเปิดห้านออกมากับประเดิมเลย มันก็ขายดีแล้วแบบนี้ <laughs> มาเฮ็ดเวียกซอยแม่ยังมื้อนี้นะบอกปะดุงอยู่เฮ็ดยังเดียวมึงดูทางหลังนะอันเทิร์นอยู่มันยังนะ มันยังนะ
จอ
ชอ <laughs> ชอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเบียร์ลาวมีเสือก็ว่าชอ บ่แม่นเบียร์บ่ อืมอ่ะสบายดีปะลุงงามๆเนี่ย หันมาหันมาลูกหันมาหันมา หันมาก่อน เอ้าบนมืองามๆนี่เดี๋ยวมากล้องพี่เดี๋ยวมากล้อง เออสบายดีพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ่อกันช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเปิดห้าน ไล่ขี้ฝุ่นออกก่อนพี่น้องมาหมอกกนัวอยู่เนาะ โดยมาแป๊บนึงแม่ขี้ฝุ่นนี่ลูกนะยังแล้วนี่นะยังเหลือหาลางแป๊บ
บ้า
เอาค่ากินขนมกัน อืมไม่รับจ้างขนมซื่อ ไปซื้อชุดงามให้อ่ะบอกไปลุงไปซื้อชุดงามให้
เอ
ฮะ
ยู
ป้าเตอร์ลูกขอบใจป้าเตอร์ละบอ ฮะ
ไม่เอา
มีแต่ขายอีกแด่ มุมมองก็ยังนะ
เอา
เอาโลดลูกจะเอายังไปเอาเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู แม่บ่เอาหยังนะ คือบ่ได้ทันได้อยากหยังข้าวเอากินได้เอาบ่ เมาแล้วเนาะ มีแต่ได้กับข้าวกับน้ำก็ซื้อด่ะอันนั้นด่ะ แม่พัดหมูให้เพิ่นด่ะ โดยมันบ่ได้มีหยังเลยดอกมีแต่หมักพริกนั่นน่ะไว้ใส่แกงหน่อไม้บ่ มาปัดล้างเบียร์ให้แม่แม่สิอันซื้อให้กินดอกไหม นี่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่ามื้อนี้เนาะแม่น้องเซอร์ก็มีรายการพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยเตรียมเตรียมมันล้างเสือน้องเซอร์ว่าเสือน้องเซอร์ว่าถามว่ามีหยังให้เสือ ปัดขี้ฝุ่นขี้เฟือยอ่าเตรียมพี่น้องเอ้ยเตรียมจัดงาน ให้น้องสาวเมื่อวันที่สิบเอ็ดนี่เนาะมันนี่ก็ มันนี่ก็ยังพี่น้องเอ้ยเก้าบ่เก้าเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเซอร์ก็ อ่าเอ้าสิยุกแล้วปะนี่ สิเตรียมเหล้าเตรียมเบียร์ไว้ให้แขกให้คนพี่น้องเอ้ยก็ อ่าเฮาต้องเตรียมล้างเบียร์ไปพี่น้องเอ้ยเพื่อจะไปเติม เพื่อจะไปเติมอ่าตัวใหม่เนาะถ้าว่าเฮาบ่เติมถ้าเฮาบ่เอาล่างไปเนี่ยเพิ่นก็สิเสียคิดคิดเพิ่มนะพี่น้องเอ้ยคิดอ่าล่างหนึ่งสิบห้าพันเนาะ คิดค่าล่างเพิ่มบ่ไปเอามาทางนี้เอามาทางนี้สิเอาไปทางนั้นบ่สาปัดขี้ฝุ่นให้แน่อะ ปัดขี้ฝุ่นให้แน่ โดยเนาะพอดีว่ามีอัน ทางแม่ใจดีพี่น้องเอ้ยแม่ฮักคือเก่าเนาะเพิ่นก็ซอยเบียร์งานแต่งน้องสาวมาพี่น้องเอ้ยสิบล่างว่าซั่นเนาะแล้วก็ อ่าเป็นใส่ซองอีกพี่น้องเอ้ยอ๋อโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ใจดีเพิ่นหลายๆเด้อเนาะมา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 สิเป่าให้มามาเป็นหยังตีน่ะ โอ้ล้างเบียร์ทับบ่ เอาแม่บอกว่าบ่ให้ลากไปแม่ให้ลูกเช็ดขี้ฝุ่น เมื่อขี้มูกนะเฮ็ดเงียงแฉ่งอยู่โอ้ย <laughs> เออเช็ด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  โดยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังให้แต่สาวตาดำเพิ่นมาซอยเนาะทางแม่เสื้อก็ อ่าสิเอาไปเติมหนึ่งสองสามสี่ เก้าล่างพี่น้องเอ้ยล่างที่สิบบ่ติ่มเนาะ อ่ายังบ่เบิดแมงเซอร์แซ่อยู่ในตู้พี่น้องเอ้ยซื้ออีกแล้ว อ้าวมันก็บ่ได้กินบ่ได้อยู่อย่างแล้วอะดิ ขายดีแล้วนี่ผู้พี่น้องเอ้ยของในห้างก็บางๆแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็บ่ได้มีรถไปเติมของกับ อ่าน้องสาวน้องชายมาแต่ไทยกับคนไปกินแต่คู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ยขายดีขนาด เนาะตอนนี้ก็ เตรียมล้างเบียร์ไว้ถ่าทาง อ่า ลุงไงพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสู่ออกไปซื้อเบียร์เตรียมไว้หรือว่าน้ำบงน้ำหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิ่งสิ่งใดที่มันขาดเฮาก็เติม คิดออกก็เติมพี่น้องเอ้ยบางทีคิดบ่ออก เนาะไปหลายรอบอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็สิเป็น โดยโดยมามาสิแก้ให้มามามา บ่บ่บ่แยบบ่แยบบ่เพิ่นสิแยบนะว้าวไวแท้เด้ <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยไปแล้ว โอ้ยได้กินอยู่บ่บัดนี้ อะไรให้มาลูกให้มามันเหี้ยเลย ให้มาให้มา เอ๊ะเอ๊ะได้ไหม โอ้ยเนาะเอาพี่เอาพี่บัดนี้เอาพี่มาพี่แซ่บบ่มาชิมมึงเนี่ย เว้าหยังบ่ได้เป็นเว้าพี่น้องเลย มาชิมมึงดู ขอบใจแม่ตู้ใจดีอยู่ที่ซื้อเบียร์ให้เอ้นางน่ะซอยงานเอ้นางนะ
จับใจตู้แบเจียน
โดยขอบใจเด้อตู
จับใจตู้
้ ที่ช่วยซื้อเบียร์
ตู้ ตู้ตู้เบ
ซอยงานอันสาวนาง
เจ้านาง
ขอให้ตู้อยู่ดีมีแห้ง
ตู้ดีไปนั่น
อายุมั่นขวัญยืน
ได้ไปจุดนู
เป็น้โฮมโฮโฮมให้ให้ลูกให้หลานเด้อ
น จะรู้จะตู้ทานเด้อ
สาธุสาธ
จะซื้อ
ุ อ้าวบ่านี้โอ้เก่งพี่น้องเลย สาวน้อยเพิ่นนบมืออวยพรให้มีตู้อย่างดีเลยเนาะโดยส่วนทางของแม่เพิ่นก็สิมีเงินใส่ซองแล้วก็สิมีซอยเบียร์สิบลังพี่น้องเลยเนาะโดยแล้วก็ทางแม่น้องเซอร์ก็ อ่าสิบลังนี่ย่านบ่พอพี่น้องเลยเพราะว่าแขกคนทางเจ้าบ่าวเพิ่นพร้อมเนาะ ก็เลยแม่น้องเซอร์ก็สิเพิ่มมาอีกสิบลังที่ซอยน้องสาวเนาะแล้วก็จ้างตู้ให้เพิ่นพี่น้องเลยจ้างตู้แบบว่ามาคบมางานนำกันให้หมู่มาชดมาช่วยงานก็ได้ม่วนได้ซื้อน้ำกันพี่น้องเลย ก็โอ้ราคาเพิ่นก็แพงแต่ว่าพี่น้องเลยเนาะอ่า อย่างสามล้านปลายเนาะรวมทั้งบงทั้งเบียร์ ก็ ถ้าว่าแม่เพิ่นซอยสิบลังแม่เชื่อซอยอีกสิบลังก็เป็นเศร้าลังพี่น้องเลยเนาะคือสิพวงสิพออยู่บัดนี้เนาะ โดยทางเฮาก็ถ้าไปเตรียมของลูกปานนี้ลุงใหญ่ยังบ่ขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยรอเช็ดขวดเบียร์ถ่าอยู่เนาะ โดย อ่าแก่มาได้บ่มานี่เบิ่งแม่สิเอียงไว้ถ่าลุงใหญ่เช็ดก็ยังบ่เบิดจังมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิรับเปลี่ยนให้บ่เนาะโดย อืมเติมมาไว้ห้านพร้อมพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่บ่พอแค่หรือว่าจังใดก็มาเอาในห้านแม่น้องเสื้อก็ได้อยู่สิเนาะเติมมาไว้ เออตัวนี้ล้างเปล่าเลยพี่น้อง เออจังแย่ไปแย่ห้องน้ำไปนะพอจันไว้พอจันก็มาฮอดเลย เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ไปแย่แล้วน้ำพอจันไปเด้อห้องน้ำเด้อ ได้เท่าไรจะล้างเลยสองสี่หก แปดเก้าล้างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอาอัน ซื้อเพิ่มอีกล้างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะมาหอดสิบล้าง แต่ขี้ฝุ่นเนาะโอ้ย ถ้าลุงใหญ่ขับรถมาเนี่ยก็ โยนขึ้นรถเลยพี่น้องเลย แดดฮ้อนขนาดนี้กับพี่น้องเลยเนาะ นึกว่าสิหนาว นึกว่างานแต่งงานนางคนสิหนาว ฮ้อน เต้นรำวงก็คืออะไรได้ย่อยได้แบบนี้เนาะ
จะมา
มันยังเด้
มา
เอายามันกลัว
และมันเฮีย
มาน้อยบ่ คือไม่ได้น้อยไปไหน
น้อยกว่าหมามึงดอก
อ่าเออมันไปสาวเดี๋ยวมันก็มาเอง
มา มึงเขาห้า
ร้อยพี่น้องเสร็จกี่ฝุ่นออกแน่จักหน่อยเนาะ ส่วนอีกสิบล่างนั่นให้เพิ่นไปส่งในงานเลยพี่น้องเนาะเราจะได้บ่ต้องแก่ลงไปแต่นี่สิบล่างนี่แมงเชอเสียเอาไว้ อ่าเฮือนแมงเชอก่อนนะ เอาต้องเติมลงไป เป็นสั้นเลยเพิ่นสิคิดเงินเพิ่ม ทางนี้ก็ อ่า สองแสนได้พี่น้อง ประมาณเท่าไหร่สามร้อยปลายบ่ สองแสน ประมาณสามร้อยพี่น้องเลยต่อลังหนึ่งเนาะมีสิบสองขวด มาเลย อ๋อใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวป้าลุงเห็นมุ้ยนะ เดี๋ยวป้าลุงเห็นมุ้ยเด้ สาวตาดำบ่ให้พาไปเหี่ยวเหี่ยวได้หรอบ่ ให้พาจะไปเหี่ยว พ่อจันบ่ พ่อจันว่าพาไปเหี่ยว
บ้า
ไม่ใช่เจอแม่ในเดือนลังหนึ่งนี่น่ะ ที่ฝุ่นหลายโพดเดี๋ยวเพิ่นบ่เอาได้นี่ จะได้กวดมันเก่าโพดแล้วเพิ่นมาเอาได้ บางบางที่ลูกค้าซื้อไปเป็นขวดที่ต้องต้องคืนนะพี่น้องเลยเนาะกินเบียร์อยู่ทางลาวเขาต้องคืนมาต้องคืนขวดอยู่ในห้างเนาะ หรือว่าหรือว่าทางห้างค้าเขาไปตามขวดเอาเอง นำลูกค้าที่ซื้อไปกินอยู่ในบ้านนะพี่น้องเลย ถ้าว่าเขาบ่ไปตามเอามันสิแบบ
แม่
เอาไปคืนเพิ่นบ่ได้เนาะ
เว้ย
เออ
แม่นี่เว้ย
มันยังอะนะว่าให้ไผนี่
แม่นี่
แปลกบ่ มันแปลกบ่
มันแปลกจริงเลย
โมเมนลูกเหี่ยวที่ส่งไปจ้ะมันจังแปลก บ่ ว่าประจันว่าประจันแค่ส่งให้ซะ ย่างกระดุกกระดุกไปพี่น้อง พูดนะ มันแปลกเสือบ่แม่นเหี่ยวหยอดให้เสือจ้ะ โทรหาเด้อโทรหาตู้เด้อ ลิ้นเตรียมพร้อมแล้ว หาเบิ่งน้ำบุงน้ำหวานอยู่ได้ยังบ่ได้เลยน้ำพวกน้ำหวานน้ำ เบียร์เลยพี่น้องเอามาใส่พี่มันรุดลงมาน่ะ เงินบ่มีเงินบ่ให้ปลาลุงมึงดู ให้ปลาลุงมึงดูในขี้ฝุ่นน้ำตีนะบ้า กองกันพูนอยู่พี่น้องเอ้ยใช่ ป้าใส่เงินอยู่ดีนี่
จันนุ่มตัง
เงินไผ
นุ่มตัง
แม่นบ่เงินไม่รักประจัก เงินขาดแม่แบบว่าเงินลูกค้าเพิ่นมาซื้อแหละ มันขี้ไล่นะพี่น้องมันเปื่อยมันหยังเพิ่นก็ยังมาซื้อ
มันกี่ไร
โดยแม่รัฐก็เลยยัดไว้ใส่เอาเฮง
ลูกงานลูก มาเป็นมา
<coughs> แมน เอาเฮง เบิ่งดูหาได้บ่หาเต็มเต็มไส้นะมึงเนี่ยไส้นักลงมาซักนักเงินโพดจนปิวลงมา
ลงมา
แม่น มายังนั่นนะมายังนั่นนะ น้ำเต้าทองบ่ แล้วเขาจะให้พระอาจารย์เขาขึ้นปีนขึ้นไปเทิงผูกมันลุดลงมาเทิงผูกแม่หอยไปกกเสา <laughs> ลุดลงมาเบิ่งดูเงินมึงหามาให้ป้าลุงเบิ่งดูมันมีใบอย่างนี้ มีแต่ใบเก่าๆนะแบบว่าเพิ่นมาซื้อก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องว่าสิบ่เอากะ อีตนเพิ่นเนาะเพิ่นมาซื้อของ เฮาก็เลยต้องรับไว้แล้วก็ กลายเป็นว่า อ่าบ่ได้บ่ได้เอาไปซื้อไปแลกเนาะมันก็เก่าได้พี่น้องเลยนี่
ตู้จะหนู
โดยสิไปแลกธนาคารเพิ่นก็สิบ่เอาดอกนี่ บ่ได้คือแบบว่าอยู่ฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าใบอันใดเก่าๆหรือว่าขาดๆเพิ่นเก็บเข้าธนาคารอะไรอย่างสิเนาะไปแลกเอาใบใหม่นะแต่อันนี้มันยากบ้านเฮานะ
หนู
เฮ็ดได้ไดก่อน อ้าขอบใจเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ตู้แล้วมาซื้อขนม ขายได้ไหมขายได้ไหมใครจะได้เงินนำเราน่ะเอายัดเข้าใส่อะมันเก่าแล้วเอาไว้เอาไว้ เอาไว้จะเยอะมันแห้งขาดกว่าเก่าแล้วเนี่ยเอาไว้เป็นอ่า ขายขนมไหมนะขายขนมไหมน้องคนนั้นน่ะโอ้ยแดดช้ำ ซื้อยังจะเดี๋ยวมาเด้อ
นี่น้องแม่
โน้ยน้องฮอนเดดเห็นบ่น้องฮอนเดด
น้องฮอนแดด
แม่นบ่น้องวินน่ะ
แย่ว่าน้อง
น้องฮอนเดดบ่น้อง <laughs> ฉันบอกเป็นเอื่อยกันเลย น้องหยังน้องหยังถามตู้ดูซื้อน้องหยังก็
น้องก้อย
ห่านน้องก้อย เห็นบ่ น้องก้อยเอาวะ น้องฮอนเดดเลยเด้อ
ชื่อน้องก็ น้องจืด
นมจืดหยังตู้
น้องกับน้องแดงนะ
อ๋องัวแดงมีอยู่นี่น่ะมีหวานกับจืด เอาไปขายนมให้ตู้ในลูก นมงัวแดงแล้วอ่ะ เอาเป็นแพ็คว่าตู้คือเอาเป็นกล่อง
เอาเป็นกล้องเอาเลยกล้องนี่เหรอ
กล่องแปดพัน
เอาเอากล้องของกินชั่วคราวนะแม่มันเหนื่อย
อืมแม่ไปใส่
แม่ไปสัมภาษณ์
เออแม่เป็นสนิทบ่
บอกไปสัมภาษณ์
เอาสิพาดบ้านบ่เอาแหละ สิไปป้าแต่บ่เอาเอาเย็นบ่คือบ่เย็น
เอาไปเย็น
เอาบ่เย็นนะ อ๋อสิไปปะลูกว่าคือเอาลูกไปนำ
เขาเพิ่งสิปะ
ว่าอะไรจ้ะเจ้าว่าเรียนมัน
งงง
อ่าว่าเจ้าเรียนนะโอ้เก่งแท้ ฟองหนึ่งเนาะกินได้อยู่บ่เนี่ย
จะเอากินเงินเหรอ
เพิ่นบ่ท้องเสียบ่เนาะยังน้อยๆนึง
ใช่ไหม
แต่เคยกินอยู่บ่แม่เพิ่นให้กินอยู่บ่
อะไรยังไม่ได้กินไม่เชื่อแล้วกินแต่เก่ากินนมผง
เพิ่นน้องโกงบ่ได้สักกิน เพิ่นบ่ได้เอาส้มนมมาว่าซั่น จ๊ะเอ๋ ลิ้นน้องมันจะแบ่งจำเดียวบางนาลิ้นนะ
นมผงมดตอนนึงว่ามันบ่กินน้ำมันเลย มันหากินเลย
อืม แม่ไปสัมภาษณ์วัดปะเลยดินแม่เราไปบ้านเลย เดี๋ยวไปเอากระปุกเงินน้ำพ่อจันไปพ่อจันอยู่ไหนเอาปุกเงินมาให้แม่ไป ไปอะไรย้อนอยู่บ่ โอ้ยไปแล้วพี่น้องเลยได้ย้อนอยู่ใส่ก็ได้เอามาเพิ่นกระเป๋าเด้อกล่องเงินทอนเด้อ แม่เพิ่นไปสัมภาษณ์บัตรติโอ้
เอา
ปะลูกสาวไว้พี่น้องเอ้ยบัดนี้สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นแหละ
ว่าจะเอามัน ว่าจะเอาว่าจะบอกให้มันกินมันมันมันให้มันเอาน้อยมันก็บ่อยู่
อืม
อันนั้นไม่เอามันนะมัน
อยากกินเนาะอยากกินนมเนาะ
มันไม่เอามันนุ่มบ่อยากออกมันมันนั่นกินเลยมันมันบ่กินมันให้
โอ้ยน้องตาดำเห็นเงินขาดได้นี่ ให้บ่เพิ่นไปโดนนะคำเพิ่นได้สิมาบ่
ไปเช้านี่แหละ คำพุ่นแหละ
ฮะ เศร้าไปเมื่อนั้นน่ะคนหลายๆเลย
อืมนั่นว่ายังคนหลายอย่างยังคำ
อืม คนหลายโดดบอกนั่นนะไปเด้บัดนี้คนไปเอาเงินทอนไปบ่ลูกมาแล้ว
เฮ้ยมาละมาละ
เก่งแท้ใช้ได้แท้ เย้เอาเอาทอนตู้สองพัน
พอเป็นบ่
ทอนตู้ทอนเป็นบ่ มือมือมือเอาแม่สิตีให้ตีให้จับเจือจับเจือ
อืม
โอ้ยตู้
เนี่ยมันเหมือนกัน
เอาอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง มานี่นี่นี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้
อืม
ใบนี้ใบนี้เอาขอบใจเด้อตู้ ขอบใจเด้อน้องเด้
อ่า
อ ได้ดอกคนบ่ให้เนาะเผื่อแม่เพิ่นมา
อืม
ขอบใจเด้อเอาเอาเงินนี่เอาเงินตู้ ไปไว้คุณมาเนี่ยเอาเงินเอาใส่กระเป๋านะ
แม่มันมาว่ะ
กินถาดดิ
มัน อืม
โดยโดยขอบใจขอบใจ
อืม
กินบุเย็นก็ยาเนาะเดี๋ยวเจ็บคอ มาพี่มานี่ มันแดดซ้ำเนาะ
อืม
ให้น้องเมื่อปะเลย
ป้ากันเด้อ
<laughs> โอ้ยโดยสากขอบใจเด้ออย่าเห็นยังตายืดตาเยื่อนเยอะ
น้องมือป้ากันเด้อ
มา เจ้าฉีกเงินขาดบอกกินนี่ไม่เห็นเงินขาด โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอ้าแมงเชยกะสิ โทรหาทางรถเพิ่นมา อ่ามารับแล้วบัดนี้สิไปตลาดรอบนี้ฮะไปตลาดนู่นอีกแล้วช่วงนี้ก็สิวุ่นๆกับงานเอ้ยนางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะห้านก็เปิดแน่ปิดแน่ อ่าของก็บ่มีเนาะถ้าแล้วเวียกแล้วงานคักแน่ อ่าจะได้พากันไปเติมของเข้าห้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็สิยุ่งๆแน่เติมอันเข้าเฮือนทั้งงานเพิ่นก่อนพี่น้องเลย ตอนนี้ก็โทรหาทางลุงใหญ่กันมาดบ่เนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อกับแม่ใจดีเพิ่นเนาะที่ชดช่วยมาอีกแล้วพี่น้องเลย อ่าบ่ว่างานใดเนาะงานน้องชายเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ยพร้อมตกมางานน้องสาวเพิ่นก็ซอยอีกแล้วเนาะโดยก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเด้อให้แม่อยู่ดีมีแฮง อ่าอายุมันขวัญยืนเนาะ ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปพี่น้องเลย ชื่ออีกแล้ว โอ้ยอ่ะบ๊ายบายปะลุงกันบ๊ายบายปะลุงกันจังชื่อละบ๊ายบายสบายดี โดดไปจ้ะโทรหาลุงใหญ่กันพี่น้องเลยสบายดีพระสุขุสุขคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเลย ไปแล้วยิ้มหวาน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 บ่ได้นะ